สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pro Car Review วันนี้เรามีรถไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสแรง และถือว่าเป็นอนาคตของวงการยานยนต์ระดับโลกมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอย่างละเอียด นั่นก็คือ Hyundai Ioniq หก รถซีดานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนเรียกกันว่าเป็น Electric Streamliner เพราะการออกแบบที่โดดเด่นสะดุดตา เน้นความโฉบเฉี่ยวและยังให้สมรรถนะที่เหนือกว่าในหลายด้าน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งเรื่องดีไซน์ภายนอก สมรรถนะการขับขี่ภายในห้องโดยสารแบบคร่าวๆรวมถึงราคาที่วางจำหน่ายในตลาดไทย เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนว่า Ioniq หก คันนี้คุ้มค่าแค่ไหนกับการเป็นเจ้าของ เริ่มจากการออกแบบภายนอกกันก่อน ต้องบอกว่า Hyundai Ioniq หก แตกต่างจากรถซีดานไฟฟ้าทั่วไปมาก ด้วยเส้นสายที่ลู่ลมแบบโค้งมนซึ่งได้แรงบันดาลใจจากรถยนต์สไตล์ Streamliner ในยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ เอส ผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยของปัจจุบัน จนเกิดเป็นรูปทรงที่ไม่เหมือนใคร ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบพิกเซลที่ดีไซน์เรียบหรูแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Ioniq เอาไว้กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบปิดทึบเพื่อช่วยลดแรงเสียดทานอากาศโดยรวมแล้วเมื่อมองจากด้านหน้า คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราในสไตล์สปอร์ตที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ด้านข้างของ Ioniq หก ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดเพราะเส้นหลังคาที่ลาดลงอย่างชัดเจนคล้ายรถคูเป้ผสมซีดานทำให้ตัวรถดูยาวและเพรียวมากขึ้น ความยาวตัวรถอยู่ที่ราวๆ สี่จุดแปด เมตร ซึ่งค่อนข้างใหญ่พอสมควรเส้นสายเรียบลื่นไปจนถึงท้ายรถโดยไม่มีการสะดุด ทำให้ค่าแรงต้านอากาศเพียง ศูนย์จุดสองหนึ่ง แรงเทียนซึ่งถือว่าต่ำที่สุดรุ่นหนึ่งในโลกของรถยนต์ไฟฟ้า นั่นหมายความว่าการขับขี่จะลื่นไหล ประหยัดพลังงานมากกว่าและยังช่วยให้สมรรถนะโดยรวมดีขึ้นอีกด้วย ส่วนด้านท้าย Ioniq หก ใช้ดีไซน์ไฟท้ายพิกเซลแบบยาวเต็มแนว คล้ายกับ Ioniq ห้า แต่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและโมเดิร์นยิ่งกว่า มีสปอยเลอร์ขนาดใหญ่ที่ฝังไว้บริเวณฝาท้าย ช่วยเพิ่มแรงกดและความมั่นคงในความเร็วสูง รวมถึงกันชนหลังที่ตกแต่งให้ดูล้ำสมัย การออกแบบทั้งหมดนี้ทำให้ Hyundai Ioniq หก ดูโดดเด่นมากบนท้องถนนไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สะกดสายตาได้ทันที ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ Hyundai Ioniq หก มาพร้อมแพลตฟอร์ม อี จี เอ็ม พี ที่พัฒนาเฉพาะสำหรับรถไฟฟ้าทำให้รองรับทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ สำหรับรุ่นที่วางจำหน่ายในไทยมีให้เลือกตั้งแต่รุ่นมอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลังราว สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลังไปจนถึงรุ่นมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อสามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ ห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วและแรงพอตัวเลยทีเดียว แบตเตอรี่ที่ใช้มีความจุ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดประมาณ หกร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งถือว่ามากพอสำหรับการใช้งานจริงทั้งในเมืองและเดินทางไกล จุดเด่นอีกอย่างคือระบบชาร์จเร็ว แปดร้อย โวลต์ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียง สิบแปด นาทีเท่านั้น หากใช้เครื่องชาร์จแบบ Ultra Fast Charger ส่วนการชาร์จด้วย Wallbox ที่บ้านก็สามารถทำได้สะดวกและปลอดภัย ช่วงล่างของ Ioniq หก ถูกปรับจูนมาให้มีความนุ่มนวลสำหรับการเดินทางในเมือง แต่ยังคงให้ความมั่นใจเมื่อใช้ความเร็วสูง การควบคุมพวงมาลัยตอบสนองดีมีความแม่นยำไม่รู้สึกหลวมจนเกินไปทำให้คนขับสามารถสนุกกับการขับรถได้ทั้งในเมืองและบนทางด่วน เสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกเก็บได้ดีมาก เนื่องจากโครงสร้างตัวถังและการออกแบบที่คำนึงถึงการลดแรงลม นี่คือข้อได้เปรียบขององค์การเป็นรถซีดานไฟฟ้าแท้ๆ ภายในห้องโดยสารของ Hyundai Ioniq หก แม้เราจะพูดเพียงสั้นๆ แต่ก็ถือว่ามีการออกแบบที่โดดเด่นไม่แพ้ภายนอก คอนเซปต์หลักคือความมินิมอลแต่ทันสมัยแผงคอนโซลเรียบใช้หน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งสำหรับมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ วัสดุที่ใช้ภายในมีทั้งแบบรีไซเคิลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสะท้อนถึงแนวคิดความยั่งยืนของ Hyundai พื้นที่โดยสารกว้างขวางโดยเฉพาะพื้นที่วางขาที่มากกว่ารถซีดานทั่วไป เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน ในด้านราคา Hyundai Ioniq หก ที่ทำตลาดในไทยเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดสอง ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราวๆ สองจุดแปด ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีสมรรถนะและระยะทางที่วิ่งได้ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มากกับคู่แข่งอย่าง Tesla Model สาม หรือ BYD Seal แต่ Ioniq หก ก็มีจุดเด่นเรื่องดีไซน์ที่แตกต่างและความนุ่มนวลในการขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์ โดยรวมแล้ว Hyundai Ioniq หก ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าซีดานที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่มองหารถที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการเดินทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสไตล์และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า มันเหมาะกับคนที่ต้องการความแตกต่าง ต้องการความสบายในการใช้งานจริง และอยากได้ระยะทางการวิ่งที่มั่นใจได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อยๆ สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี Hyundai Ioniq หก เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ และนี่ก็คือรีวิวโดยละเอียดจาก Pro Car Review หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ